สวัสดีครับ BOWLING CHANNEL ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็อาจเคยเจอปัญหาออกตัวรถแล้วมีอาการเสียงดังที่เกียร์นะครับ เช่นเสียงดังกึ้งกึ้งจนเราอาจจะตกใจว่าเกียร์เสียหายหรือเปล่า ซึ่งอาการเหล่านี้เกิดจากการที่เราจอดรถไม่ถูกต้อง วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำวิธีการใช้งานเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ของ Nissan Almera นะครับ หรือเกียร์ที่มีลักษณะการใช้งานเดียวกัน มีวิธีการอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ หลังจากที่จอดรถแล้วออกตัวแล้วมันมีเสียงดังกึ้งกึ้งหรือมีเสียงดังที่เกียร์ ตัวเนี้ยเป็นการจอดรถที่ไม่ถูกต้อง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการจอดที่ถูกต้องกันนะครับ สมมุติว่าผมถอยรถจอดเข้าซองนะ ก่อนที่เราจะดึงเบรกมือนะครับ เราเลื่อนคันเกียร์มาตำแหน่ง N เบรกค้างไว้อยู่นะครับ จากนั้นเราดึงเบรกนะครับ อ่ะดึงคันเบรกมาเลย ดึงจนสุดเลยก็ได้ครับ แล้วก็ปล่อยเบรกเท้าครับ ปล่อยเบรกเท้าแล้วนะครับ จากนั้นเหยียบเบรกอีกทีหนึ่งในจังหวะนี้นะครับที่เราปล่อยเบรกเท้าไป รถมันอาจจะมีการเคลื่อนไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็นตำแหน่งที่รถนิ่งสุดแล้วนะครับ เมื่อรถมันนิ่งสุดแล้วเราก็เหยียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเลื่อนคันเกียร์มาตำแหน่ง P การใช้งานปุ่มบนคันเกียร์ตัวนี้จะกดก็ต่อเมื่อจากตำแหน่ง R นะครับ เกียร์ถอยมาตำแหน่ง P โดยต้องเหยียบเบรกให้สนิทด้วยนะครับ จากตำแหน่ง D มาตำแหน่งขับเคลื่อนช้า L นะครับ ตัวนี้ก็ต้องกด ปุ่มบนคันเกียร์ด้วย การไม่ต้องกดปุ่มบนคันเกียร์สามารถเลื่อนคันเกียร์มาได้เลย เช่นตำแหน่ง R มา N ซึ่งตำแหน่ง N เนี่ยก็เช่นกันนะครับ จาก N มา D หรือ D ขึ้นไป N ไม่ต้องกดคันเกียร์นะครับ สามารถเลื่อนได้เลย แต่ D มา L เราต้องกดคันเกียร์ตัวนี้นะครับจำแค่นี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเกียร์แต่ละประเภทกันครับ ด้านหน้านะครับจะมีไฟแดงแล้วก็รถก็จะต้องหยุดชั่วคราว เมื่อรถชะลอจนหยุดนิ่งนะครับ ผมก็ดึงเบรกมือขึ้นนะครับ อย่างนี้ อ่ะแล้วก็ก่อนจะปล่อยเบรกเท้านะครับเราก็เลื่อนคันเกียร์ไปตำแหน่ง N แล้วก็ปล่อยเบรกเท้า อย่างนี้ครับ เป็นวิธีการจอดที่ถูกวิธีสำหรับการใช้งานเกียร์ออโต้แบบ CVT ซึ่งการเลื่อนคันเกียร์นะครับไป N หรือจาก N มา D ไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องกดปุ่มที่คันเกียร์ เพียงแค่เลื่อนคันเกียร์ขึ้นไปได้เลย แต่ตำแหน่งจาก D มา L นะครับ ตัวนี้ต้องกดปุ่มคันเกียร์ ดูตอนผมออกตัวนะครับ ตอนผมออกตัวนะครับ ผมจะเหยียบเบรกจนสุดนะครับ จากนั้นก็เลื่อนคันเกียร์มาตำแหน่ง D แล้วก็ค่อยปลดเบรกมือนะครับสำหรับกรณีที่รถมีเบรกมือเนาะ แต่ถ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ หรือ auto brake hold เราก็สามารถเหยียบคันเร่งไปได้เลย อ่ะ อันนี้ครับ ก็ อ่ะ นี่ครับ ทำไมเราถึงต้องใส่เกียร์ D ก่อนที่จะปลดเบรกมือนะครับ เพราะว่าป้องกันรถไหลนะครับ บางครั้งรถอาจจะจอดในทางที่ไม่ราบเรียบก็ทำให้รถอาจจะมีอาการไหลได้ เราก็เลยต้องใส่เกียร์ D ในรถยนต์เกียร์ธรรมดาก็จะใส่เกียร์หนึ่งไว้ก่อนที่จะปลดเบรกมือนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องในการออกตัว ก็จะทำให้ออกตัวรถไม่ไหล ตรงนี้นะครับจะเป็นทางที่ลาดลงไปใช้เทคนิคนะครับก็คือ เกียร์ L นี่ครับ มันลาด ไม่ชันมากนะ แต่ว่ามันคดโค้ง เราก็เลยต้องใช้เกียร์ L เพื่อ ชะลอความเร็วนะครับ รถมันไหลแรงมากเกินไปนะครับ แล้วก็มันมีทางคดโค้งด้วย เราก็จะใช้เกียร์ L เกียร์ L ของรถยนต์เกียร์อัตโนมัติตัวนี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนการใช้เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง ในการเคลื่อนที่ ตำแหน่งเกียร์ L เป็นการขับเคลื่อน แบบช้าๆนะครับ ช้าๆอ่าพอหมดทางลงแล้วก็ปรับตำแหน่งเป็นเกียร์ D แล้วก็เติมคันเร่งขึ้นไปได้เลย สำหรับทางลาดชันที่ไม่ลาดชันมากแบบนี้ไม่เป็นปัญหาสำหรับรถยนต์ที่มีกำลังร้อยแรงม้าขึ้นไป สำหรับรถยนต์นิสสันอัลเมร่าตัวใหม่ตัวนี้ครับ การขึ้นเนิน ลาดชัน สั้นๆ หรือยาวๆแบบนี้ครับ ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนะครับ สามารถใช้เกียร์ D ขับไปได้เลย แต่หากต้องการพละกำลังในการเร่งแซงนะ สำหรับการขับขี่ด้วยความเร็วมากกว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือการขับขี่ที่เป็นความเร็วปานกลางขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ปุ่มโหมดสปอร์ตนะครับ อยู่ใต้ อยู่ข้างหลังคันเกียร์ ก็จะเป็นการเพิ่มรอบเครื่องให้สูงขึ้นนะครับ ถ้าหากเราเหยียบคันเร่งไม่ได้เหยียบจนสุด จะเป็นการเรียกรอบให้สูง ถ้าเป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาที่มี ห้า หรือ หก เกียร์ จะเป็นลักษณะการขับด้วยเกียร์สามนะครับ ถ้าเหยียบคันเร่งจนมิดนะครับ อาจจะเป็นเกียร์สอง ซึ่งตัวนี้นะครับ ข้อดีของเขาคือเพิ่มพละกำลังในการเร่งแซงนะครับ หรือออกตัว แต่ข้อเสียที่ตามมาก็คือ เมื่อรอบที่สูงขึ้นนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงจะสูงขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นการใช้โหมดนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้ตลอด อันนี้ผมปิดไปก่อน จะเป็นการใช้ชั่วคราว โหมดสปอร์ตตัวนี้ครับ ยังสามารถใช้กับการขับขี่ลงทางลาดชันด้วยความเร็วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ตำแหน่งเกียร์ D ขับขี่ปกติ เกียร์ L คือขับขี่ บนทางลาดชันใน ระยะ ทางสั้นๆ หรือขับช้าๆนะครับ ขับช้าๆ เน้นคำว่าช้านะครับ low ตัวนี้ครับ ตัว L ตัวนี้ขับช้า หากขับด้วยความเร็วหรือลงด้วยทางลาดชันที่เร็วมากๆนะ เราอาจจะใช้โหมดสปอร์ตเพื่อ ให้เกิด ความหน่วงของเครื่องยนต์นะครับ หรือ ภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า Engine Brake ขึ้นมานะครับ นอกจากเกียร์ L แล้วยังมีการใช้โหมดสปอร์ตนะครับ เพื่อเพิ่ม ความหน่วงของเครื่องยนต์ ไม่ให้รถไหลลง เนินไปเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเหยียบเบรกเป็นระยะเพื่อป้องกันเบรกร้อนจนเกินไป และข้อห้าม ห้ามเลยนะครับ คือห้ามใช้เกียร์ N โดยเด็ดขาด นอกจากจะทำให้เกียร์อาจเกิดความเสียหายได้ ยังทำให้รถ เสียการควบคุมได้ง่ายนะ เพราะไม่มีเครื่องยนต์มา ฉุดมาหน่วงนะครับทำให้รถไหลเร็ว เสียการทรงตัวเสียการควบคุมได้ง่ายนะครับ เป็นอันตรายมากๆเลย เกียร์ L ใช้ยังไงนะครับ ชะลอนะครับชะลอ ชะลอสักหน่อยนะครับ ให้ความเร็วลงมา ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กด ปุ่มคันเกียร์เลื่อนมา L สำหรับตำแหน่ง L นี่ใช้ วิธีการนี้นะครับ จะไม่เหมือนตำแหน่ง D ไป N หรือ N มา D ที่สามารถเลื่อนคันเกียร์ได้เลยโดยไม่ต้องกด และตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นการขึ้นทางลาดชันแบบนี้นะครับ อ่าทางลาดชันแบบนี้ ก็ใช้เกียร์ L ขึ้นมา ขึ้นง่ายนะขึ้นง่าย นี่ครับแบบนี้เลย เกียร์ R นะครับผมใช้เกียร์ R คือเกียร์ถอย ผมเหยียบเบรกจนสุดนะครับผมเลื่อนคันเกียร์โดยกดปุ่มที่คันเกียร์ด้วยนะครับ ผมก็ถอย และการลงด้วยเกียร์ D ตัวนี้นะครับเห็นว่าทางมีระยะทางที่ชันและยาวนะครับคดโค้งด้วยผมจะใช้ โหมดสปอร์ตนะครับเพิ่มแรงหน่วงของเครื่องยนต์นะครับสังเกตได้ไหมครับ รถมันจะไม่ไหลแรงมากเกินไปนะ ตัวนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับเอามาเกียร์ L อ่าเกียร์ L เกียร์ L ปุ๊บโหมดสปอร์ตจะหายไปนะครับ สังเกตไหมครับ จาก L เป็น D ผลักคันเกียร์ขึ้นไปได้เลยนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเทคนิคดีๆแล้วก็วิธีการใช้งานเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับหรือเกียร์ที่มีลักษณะการใช้งานเดียวกันฝากกดไลค์นะครับหรือถ้าชอบแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะครับก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BOWLING CHANNEL ช่องดีมีสาระนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ